สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าคลิปนี้แอดมินพยากรณ์ดาวพระศุกร์ ขยับเข้าสู่ภพเรือนกดุมภะนะคะ ก็ต้องบอกเลยตั้งแต่ต้นคลิปว่าพระศุกร์เป็นมหามิตรของชาวลัคนาราศีพฤษภแน่นอน เพราะอะไร พระศุกร์เป็นเจ้าเรือนตน ต่อให้พระศุกร์อีกด้านหนึ่งเป็นอริก็แสดงว่าลัคนาราศีพฤษภถ้าคุณมีอุปสรรคหรือมีปัญหาต่างๆ แล้วคุณวิ่งเข้าใส่แล้วแก้ไขปัญหาเนี่ยต่อให้เป็นอริก็เป็นมหามิตร ส่งผลให้เจ้าตาในทิศทางของการเงินเจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จการประสานงานต่างๆในระยะเวลานี้ส่งผลดี นะคะ ช่วงระยะเวลานี้นะคะ ลัคนาราศี พฤษภเนี่ย ดาวพระศุกร์ของคุณอยู่ในเรือนการเงิน ด้วยความหมายของดาวศุกร์อย่างเดียวก็ต้องบอกว่าเป็น จังหวะและระยะเวลาเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองของคุณที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จเพราะศุกร์เนี่ยเป็นเรื่องของการเงินในภพโลกด้วย ประสบผลสำเร็จในเรื่องของการเงินทำมาหากินในช่วงระยะเวลานี้ไม่ค่อยติดขัดนะคะ ต่อให้ติดขัดก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องเครื่องประดับการค้าความสวยความงาม พระศุกร์ของคุณเป็นเจ้าเรือนอริก็งานการที่มีอริปัญหาอุปสรรคตำรวจทหารทนายความ พวกนี้ดี งานที่เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไข แม้กระทั่งงานด้านเสริมสวยก็แก้ไขให้เขาสวยงาม งานแต่งหน้าก็คือแต่งหน้าเพื่อแก้ไขปัญหาเห็นไหม งานรับจ้างแก้ไขทรงเสื้อผ้า หรือ เป็นหมอเป็นพยาบาล ก็ต้องบอกหมดเลยว่ามันประสบความสำเร็จ ดาวพระศุกร์ในเรือนนี้นะคะ จับคู่กับพระพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน เพราะฉะนั้นหาเงินในลักษณะรื่นไหลนะคะ ตัวเจ้าตาเนี่ยก็ต้องเรียกว่ากระเถิบในเรื่องของการเงินขึ้นมาในทิศทางที่ดี แต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของความฟุ่มเฟือยด้วยนะคะ ดาวศุกร์ในเรือนนี้นะคะ ในภพเรือนที่2เนี่ย ช่วงระยะเวลานี้เงินทองทรัพย์สินอะไรหาได้ง่ายขึ้น ง่ายกว่าเดิมนะคะ การพูดการเจรจาเนี่ยเขาเรียกว่าอ่อนหวานลงในแบบว่าเป็นธรรมชาติจนคนมองไม่ออก แล้วตัวคุณก็มองไม่ออก เพราะพระศุกร์หมายถึงโชคลาภความสำเร็จด้วยนะคะ ทำมาหากินอะไรระยะเวลานี้ก็ต้องทายเลยว่ามันได้มาด้วยเสน่หา ได้มาเพราะมีคนเคารพนับถือนะคะ และดาวศุกร์เนี่ยยังเป็นเรื่องของครอบครัวใหญ่ บางทีช่วยกันหาเงินทั้งครอบครัว หรือบางทีเจ้าตาต้องดูแลครอบครัวด้วย ทีนี้ศุกร์ในตำแหน่งของเจ้าเรือนตนุลักษ์ล่ะ ก็ต้องบอกว่าระยะเวลานี้เจ้าตาหาเงินหาทองประสบความสำเร็จหาเงินเก่ง วางแผนในเรื่องการเงินเนี่ยเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะคะ เป็นคนกลัวความยากจน เพราะฉะนั้นจะหาเงินในช่วงนี้เพื่อที่จะเก็บ เงินเก็บทองนะคะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือระยะเวลานี้ระมัดระวังว่าหาเงินจนกลายเป็นความโลภ ทำให้เกิด แล้วไปทำทุจริตอะไรในเรื่องการเงินเนี่ยอย่าไปทำนะคะ เพราะว่า ดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นดาวเจ้าเรือนอริอีกนะคะ ถ้าเจ้าตาไปทำเนี่ยมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นในภายภาคหน้าแน่นอน แม้ระยะเวลานี้โอ้โหดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งคู่มิตรอะรุ่งเรืองแล้วก็เป็นมหามิตรให้เจ้าตา นะคะ ในด้านอริเนี่ยต้องบอกว่าแม้จะเป็นคำว่าอริก็ตาม ถ้าดาวพระศุกร์คุณไม่ติดกาลีนะคะ ในพื้นดวง ในดาวของกาลีจรปีนี้ไม่ติด แล้วก็ไม่ติดอริวินาศมรณะก็ต้องบอกว่าเป็นทิศทางดีทั้งหมดอ่ะ อุปสรรคศัตรูอะไรปัญหาต่างๆแก้ไขปัญหาได้บากบั่น อดทนต่อสู้ชีวิตประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจ ต่อให้เป็นหนี้ก็ตามไปทวงหนี้จนได้หนี้คืนนะคะ แต่ถ้าเกิดดาวพระศุกร์ติดอริวินาศมรณะติดเป็นประเป็นนิดติดพื้นดวงเกิดติดตั้งรับอยู่ในเรือนกระดุมพระติดเนี่ยเกิดความเสียหาย อาจจะเสียเงินเพราะการเจ็บป่วยลูกหนี้บริวารทำให้เกิดความเดือดร้อนสัตว์เลี้ยงเจ็บไข้ได้ป่วยเสียเงินเสียทองอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เป็นไปในทิศทางที่ติดขัดก่อน ต้องพยายามแก้ไขปัญหาก่อน ก็คือเขาเรียกว่าพระศุกร์ไม่ดีก็จะติดขัดในเรื่องพวกนี้ จนกว่าจะพ้นวิบาก ของคุณเอง และคุณก็จะมีทรัพย์สินเป็นหลักฐานอะ ศุกร์ในเรือนกระดุมพระ แก้ไขครั้งนี้ยังไม่สำเร็จเหรอ ศุกร์ยังเดินอยู่นะคะ ยังเดินวน มันเป็นปกติ เป็นวัฏจักรที่พระศุกร์จะเดินเข้าสู่ภพเรือนกระดุมพระ เดี๋ยวต่อไปก็จะเข้าไปสู่เรือนสหัชชะกลายเป็นปทุมเกณฑ์ กลายเป็นเรื่องของราชาโชคในภายภาคหน้า เพราะฉะนั้นถามว่าลัคนาราศีพฤษภบางคนบอกโอ้โหหนูมีแต่ปัญหาเข้ามา ไม่เป็นไร ตั้งหน้าตั้งตาแก้ไขปัญหาไปก่อน แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันถูกต้องนะคะ ไม่ทุจริตไม่คิดคดนะ เดี๋ยวมันเดินเข้าเรือนสหัชชะ เป็นปทุมเกณฑ์มันต้องมีอะไรดีขึ้นบ้าง รอบนี้ปทุมเกณฑ์ไม่ดีรอบหน้าต้องดี เดี๋ยวก็เป็นมหาจักรมหาอุด ราชาโชคให้อยู่ดี นะคะ เจ้าชะตา เดี๋ยวเรามาฟังดาวพื้นดวงเกิดกัน เจ้าชะตาที่เพิ่งเข้ามานะคะ ฟังยาวโดยรวมไปเลยนะคะ คนราศี คนฟังจากราศีก็เช่นกัน คุณต้องฟังโดยรวมแล้วก็ไปวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตาว่าทิศทางเราเป็นไปในทางใด เวลาที่แอดเอ่ยถึงดาวพื้นดวงเกิดที่คุณไม่รู้ว่าอยู่ตำแหน่งไหนนะคะ ส่วนคนที่รู้เวลาเกิดไปหาดาวพื้นดวงเกิดเองได้ค่ะ คลิกไปที่ใต้คลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ คอมเมนต์ปักหมุดที่แอดปักไว้นะคะ ส่วนคนที่รู้อยู่แล้วนะคะ คำทำนายในวันนี้นะคะ เรือนพระเอกก็คือเรือนกระดุมพระกระทบ 100% ในคำทำนาย นางเอกก็เรือนมรณะนะคะ กระทบ 80% นะคะ 100% มาจากเจ้าตามบอกว่าแอดแม่นแค่ไหน ถ้า 30 ก็ 30 แหละนะคะ 30 เท่ากับ 100% อย่างนี้ เรือนอื่นๆที่ไม่ใช่กระดุมพระและมรณะเจ้าตา ตีไปซะว่า 10-50% แล้วแต่ว่าคุณมองทิศทางชีวิตของคุณอย่างไรเนาะ เรามาเริ่มกันที่คนที่มีมฤตยูนะคะ คนตรงนี้มฤตยูในเรือนกระดุมพระนี่ต้องบอกว่าการหาเงินหาทองของคุณมักไม่ค่อยอยู่กับที่ เดี๋ยวก็เปลี่ยนแปลง เดี๋ยวก็เปลี่ยนไปแล้วแต่อารมณ์ของคุณนะคะ มีความคิดทางเรื่องของการหาเงินแปลกไปกว่าคนอื่น บางคนไม่ชอบทำงานแบบ ข้าราชการ เพราะรู้สึกว่ามันติดขัดหรือมันอึดอัดไม่ชอบให้มีใครมาสั่งเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เพราะฉะนั้นเงินเลยมันขึ้นขึ้นลงลง มองไม่ออกแล้วก็แต่ถ้าเกิดช่วงระยะเวลาไหนมองเห็นช่องทางยอตาทำสุด นะคะ ทำเงินทำทองประสบความสำเร็จ ทีนี้มาเจอกับพระศุกร์ระมัดระวังการคิดอะไรต่างๆในแบบมโนไปไกลว่าเราลงทุนทำนั้นทำนี้แล้วมันจะประสบความสำเร็จ ทำไมแอดเตือนอย่างนี้ เพราะว่า ทั้งพุธและศุกร์ที่กระทบกับมฤตยูเนี่ยมันมีเรื่องของการมโนและคาดคิดว่าเราจะประสบความสำเร็จ แต่ศุกร์หมายถึงการโดนหลอกในเรื่องการเงินให้ลงทุนอะไรต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุน ทั้งนี้เจ้าตาต้องอิงกับดาวรวมที่แอดทำนายในตอนแรกด้วยนะ แล้วก็ไปฟัง ลัคนาราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนด้วยนะคะ เพราะมันจะกระจายดาวทั้งหมดด้วยไงคะนะคะ อันนี้เราเจาะลึกพระศุกร์อย่างเดียว แล้วก็เจาะลึกในเรื่องของการระวังนะ ต่อไปสำหรับคนที่มีพระอาทิตย์ในเรือนนี้ พระอาทิตย์ในเรือนนี้เป็นราชาโชค เพราะฉะนั้นจะทำให้พระศุกร์เนี่ยเกิดโชคในเรื่องของการทำเงินอย่างเป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ ระยะเวลานี้อาจจะมีเรื่องของการซื้อบ้านขายบ้าน บ้านช่องห้องหอที่ดินต่างๆ ที่เจ้าตาถือครองอยู่ปรากฏว่ามี มูลค่าสูงขึ้นก็ได้ ระยะเวลานี้ถ้าทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเกี่ยวกับเรื่องของบ้าน ก็ต้องบอกประสบความสำเร็จนะคะ ดาว1กับดาว6เนี่ยต้องบอกว่าคู่สมพลเลยนะคะ แทบจะไม่มีเสียคนที่มี1 4 6อยู่ในเรือนนี้นะคะ แทบจะไม่มีเสียเลย ถ้าจะมีปัญหาและอุปสรรคสามารถก้าวข้ามไปได้ จะมีปัญหาอะไรอย่างมากก็แค่ ลูกน้อง ทำให้เกิดปัญหาแต่แก้ไขปัญหาได้ไหมได้ ไม่งั้นก็บริวารนะคะ ทำให้มีปัญหาเสียเงินเสียทอง แต่สุดท้ายแล้ว ก็จัดการได้รักษาได้หายได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริวารสี่ขาหรือสองขาอะไรก็ตามระยะเวลานี้เจ้าตาขยันขันแข็งมุ่งมั่นบากบั่น พยายามทำงานให้ตัวเองมีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จ ระยะเวลานี้บางคนเสน่ห์แรง ได้เลือกให้เป็นหัวหน้ากลุ่มหัวหน้างาน นะคะ ได้ทำงานในองค์กรใหญ่ขึ้น ได้มีเครดิตในเขาเรียกว่าเกิดความมั่นคงอะ ในการทำงานอะมีเครดิตในเรื่องของการทำงาน ผู้ใหญ่มองแวะกาหัวไว้ว่าจะขยับตำแหน่งให้นะคะ เป็นลักษณะของคนที่ มีเสน่ห์ที่ทำให้เกิดอำนาจในเรื่องของการทำงานและในเรื่องของการหาเงิน ถ้าจะค้าขายก็ได้กำไรดี ถ้าจะทำงานก็ต้องเรียกว่ามีเครดิตดี คือเป็นแบบนี้ค่ะ ตกงานยากคนที่มีดาวพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้เพราะมันเป็นราชาโชคด้วย ต่อไปสำหรับคนที่มีพระจันทร์อยู่ในเรือนกระดุมพระนะคะ จันทร์ในเรือนกระดุมพระก็คือจันทร์ที่เป็นคู่มิตรนั่นแหละ ส่งผลในเรื่องของการทำมาหากิน นะคะ มีชีวิตที่ผูกพันกับเขาเรียกว่าผูกพันกับครอบครัว นะคะ เจ้าตานี่บอกเลยว่าจะเป็นบุคคลที่วาสนาดีแล้วก็เน้นหนักไปในเรื่องของการเงิน ส่วนมากก็จะร่ำรวย จากการช่างพูดช่างจาการเจรจาการติดต่อสื่อสารเนี่ย การประสานงานกับผู้คนเก่งมาก ระยะเวลานี้ก็เป็นเช่นนั้นค่ะ ทวีขึ้นอีก พระศุกร์ก็คือตัวตน เข้ามาเจอกับดาวพระจันทร์ ตัวตนอาจจะมีเรื่องของการเดินทางทุกครั้งที่เกิดการเดินทาง การงานที่เกิดการเดินทาง ส่งเสริมให้เจ้าตาประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน ช่วงระยะเวลานี้มีลาภปาก มีคนมาเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่ หรือไม่เช่นนั้นก็ระยะเวลานี้ก็วาจาประดุจทรัพย์อะนะคะ ช่วงนี้อาจจะชอบแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะ ระวังการใช้เงิน ระวังการใช้เงินเก่ง แล้วก็ ระวังการซื้อของ คือไม่ว่าจะหามาได้มากแค่ไหนเนี่ย ถ้าเจ้าตาใช้เงินเก่งมันก็ไม่รวยสักที มันเหมือนกับมีเรื่องต้องใช้เงินไปเรื่อยๆ แล้วอยู่ดีๆใช้ไปใช้มาปรากฏว่า หมด และอาจจะบอกว่า 26 เวลาเจอกันนะคะ มักจะเป็นเรื่องของการผลาญทรัพย์ แอดถึงเตือนในเรื่องของ เล่นการพนัน หลงไหลได้ปลื้มในคนอื่นนะ เพราะราหูยังอยู่ในเรือนลาภะนะคะ ระวังกลายเป็นรักซ้อนหรือระวังกลายเป็นรักสามเศร้า ระวังกลายเป็นชู้ไม่รู้ตัว นะ ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ย นอกเหนือไปจากสิ้นเปลืองเงินหรือเสียเงินเสียทองเพราะไปเปย์นะ เรื่องอื่นๆมันดีหมด โชคดีในเรื่องเข้าผู้ใหญ่นะคะ การได้รับรางวัล การได้รับการปูนบำเหน็จ โชคลาภความสำเร็จและเครดิตดีเนี่ย ต้องบอกว่าเด่นเลยนะคะ ระยะเวลานี้นะ พี่ชายน้องชาย connection ต่างๆ หรือ ในเรื่องของ ลูกน้อง โดดเด่นดันให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน แต่ก็อย่างที่แอดบอก ถ้ามันมีดาวสักดวงในเรือนกระดุมพระของคุณนะคะ เป็นกาลีจรมันจะต้องเกิดการแก้ไขไปก่อนถึงจะประสบความสำเร็จทุกดวงนะคะ ไม่เว้นเลย อย่าไปตีว่ากาลีจรคือล้มกระดานไปเลยไม่ดีอย่างนี้นะคะ ต่อไปสำหรับคนที่มีดาวพระอังคารในเรือนกระดุมพระ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าพระอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนวินาศ และพระอังคารอยู่ในเรือนนี้ต้องเรียกว่าเป็นคู่ศัตรู นะคะ คนที่มีดาวอังคารอยู่ในเรือนนี้ตั้งแต่เกิดเลยเนี่ย ต้องบอกว่าเจ้าชะตามักจะต้องไปหาเงินในแบบไกลบ้าน ทำงานต่างประเทศแล้วจะดี หรือทำงานเกี่ยวกับภาษาต่างประเทศไปเลย อยู่ไกลบ้านไปเลยประสบความสำเร็จนะคะ ลักษณะดาวเนี้ย ถ้าอยู่ใกล้บ้านเนี่ย จะเป็นคนที่มักจะทุกข์ใจในเรื่องการเงิน นะคะ และเป็นคนดื้อในเรื่องของการเงิน ใครบอกอะไรก็ไม่เชื่อบางทีมันถูกหลอกในเรื่องของการเงิน เจ้าตาอยู่ไกลจะทำได้ดีกว่าในถิ่นกำเนิดค่ะ พื้นดวงเกิดคุณนะ ระยะเวลานี้มีรายได้มีโชคลาภในทางลับๆ มีโชคลาภในเรื่องของการต้องปกปิด มีเงินทองในด้านของการปกปิดเข้ามา เหนือสิ่งอื่นใด กระตือรือร้นในเรื่องของการทำงานก็ต้องตรงไปตรงมาเปิดเผยและไม่ทุจริต นะคะ เพราะช่วงระยะเวลานี้มันจะมีเรื่องของปัญหา เกิดขึ้นในหน่วยงานนะคะ บางคนเกิดคดีความเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตนะคะ แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย แอดมองว่าด้วยพระศุกร์ กับพระพุธเป็นคู่ธาตุน้ำในเรือนกระดุมพระหลายอย่างจะแก้ไขปัญหาไปได้ คุณเนี่ยอาจจะมีปัญหากับใครรู้ไหมฮะ มีปัญหากับเพศตรงข้ามในเรื่องของการเงิน หรือมีปัญหากับผู้บังคับบัญชา ช่วงระยะเวลานี้มัน3กับ4มันกระทบกัน มันมีเรื่องของการฟ้องร้อง นะคะ ไม่อย่างนั้นนะ ต้องเสียหายก่อนแล้วจึงเกิดความสำเร็จ เช่น ได้เงินจากเรื่องของการทำประกัน มีการปะทะกัน นะ เจ็บเนื้อเจ็บตัวได้เงินทองได้เงินชดเชยอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้36อ่ะมันเป็นคู่ขยัน แต่มันอยู่ในเรือนการเงินก็แสดงว่าระยะเวลานี้ถ้าทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหา จะได้เงินได้ทองแต่ต้องอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะ เพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยอาจจะบอกให้ไอ้ดาวพระอังคารของคุณเนี่ย มันเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ นะคะ และมันเป็นลักษณะของคู่ศัตรู เพราะฉะนั้นมันจะมีปัญหาถ้าอยู่ใกล้บ้าน บางคนบอกอยู่ต่างประเทศมานานแล้วอยากกลับบ้านแอด พอกลับไปบ้านบอกว่าหนูรู้ตัวแล้วว่าหนูกลับบ้านแล้วทำงานไม่ขึ้นเลย ลักษณะอย่างเงี้ยนะคะ แอดจะบอกว่าช่วงระยะเวลาเนี้ยจริงๆดาว36เนี่ยเป็นคู่มิตร นะ พระศุกร์เนี่ยช่วยดึงพระอังคารเพิ่มขึ้นมาบ้าง แต่ระยะเวลาเนี้ย ให้ระมัดระวังความเสียหายที่จะเกิดจากเรื่องของการลงทุน การเงิน หรือการหาเงินในรายได้ที่เป็นทางลับหรือไม่เปิดเผย เพราะมันจะมีคดีความหรือเขาเรียกว่าถูกจับได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ก็ ทุกข์ใจในเรื่องการเงิน หรือทำอะไรบางอย่างแล้ว มันมีคนช่วยใช้เงิน นะคะ ต่อไปนะคะ สำหรับคนที่มีดาวพระพุธอยู่ในเรือนการเงินนะ พระพุธเป็นเจ้าเรือนปุตตะ พระพุธเป็นเจ้าเรือนกดุมภะ ช่วงระยะเวลานี้บุตรหลานบริวารเนี่ย ให้โชคเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ตัวเจ้าชะตาระยะเวลานี้ก็สดใส หาเงินเก่ง มีทิศทางที่ดี แม้กระทั่งในเรื่องของ การอะไร เสียหายเพราะว่าให้คนยืมเงินไป และเป็นหนี้สูญเนี่ย ระยะเวลานี้ไปพบเจอแล้วตามทวงได้ ยกเว้นว่าคุณไปเป็นหนี้เขานะ คุณเป็นหนี้เขาแล้วไม่ใช้ระยะเวลานี้คุณจะเจอเจ้าหนี้ แต่ถามว่าเขาจะทำอะไรคุณได้ไหมไม่ได้ พุธกับพุธจะเจอศัตรูเก่า ระวังการเจอศัตรูเก่าแล้วเขาทำอะไรคุณไม่ได้ก็จริง แต่เหนือสิ่งอื่นใดอาจจะบอกให้ว่าถ้าชีวิตคุณติดขัดในเรื่องการเงินนะใช้หนี้ก่อน เพราะเวลาคนที่เขามาให้คุณยืมเนี่ยแสดงว่าเขาเจียดเงินของเขามาให้คุณยืมทุกคนทำมาหากินนะคะ ไม่มีใครหาเงินมาเผื่อให้ใครยืม หรือช่วยเหลือใครฟรีๆหรอก ถ้าเรามีเราต้องรีบใช้เลย หรือถ้าไม่มีก็ต้องไปบอกเขาว่า เราขอผ่อนจ่ายอะไรเท่านั้นนะ แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยแอดว่าด้วยความรื่นไหลในเรือนการเงินในระยะเวลานี้ของคุณน่ะ ทิศทางการเงินคุณเด่นจะตายนะคะ มันมีการทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเด็ก เกี่ยวกับกิจการที่มัน ทันสมัย หรือกิจการที่มัน แบบเหมือนกับ การสื่อสาร การพูด นะคะ การเงินทำงานเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ส่งผลดี มันอาจจะมีมิตรกลายเป็นศัตรู ที่เคยกลายเป็นศัตรูมานานมากแล้วเนี่ย วนกลับมาเจอแต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเจ้าชะตาได้นะคะ ระยะเวลานี้ก็คุณก็เป็นคนที่วิถีชีวิตไม่ลำบาก นะคะ มีความสะดวกสบายในเรื่องของรายได้ ให้ระวังตัวเองจะสบายจนกระทั่งขี้เกียจ ไม่ค่อยทำอะไร นะคะ ช่วงนี้ระวังสัตว์เลี้ยงเจ็บไข้ได้ป่วยเสียเงินเสียทอง ต่อไปสำหรับคนที่มีดาวพฤหัสในเรือนการเงิน จริงๆพฤหัสในเรือนนี้เป็นประค่ะ แต่ฉลาดในเรื่องของการหาเงินนะคะ ต้องระมัดระวังการหาเงินแบบผิดศีลธรรมนะ ดาวพฤหัสในเรือนการเงินขยับขยายในเรื่องของเงินแน่นอน อำนวยความสะดวกในเรื่องของเงินแน่นอน เป็นคู่โชคคู่ทรัพย์คู่วิชาการ บางคนอาจจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเงินทองอะไรก็ได้ ช่วงนี้ฉลาดหลักแหลม นะคะ สุขสบาย ทำงานได้ทุกอาชีพนะ มีพรสวรรค์ทั้งเรื่องของการทำอาหาร ทั้งเรื่องของสวยของงาม รสนิยมดี แล้วก็เป็นพี่อ้อยพี่ฉอดให้ทุกคน ใครเข้ามาปรึกษาเนี่ย โอ้โห ได้เลยนะคะ 4 5 6 ในเรือนเนี้ย ทำให้เจ้าตาเนี่ยเป็นคนที่ไปที่ไหนก็มีแต่คนรักนะคะ ให้คุณแรงนะ พฤหัสกับพระศุกร์ต่อให้พฤหัสเป็นประ ก็ให้คุณแรงในด้านของสติปัญญา ไหวพริบปฏิภาณ แต่ต้องระมัดระวัง ดาวพฤหัสเนี่ย ในตำราที่แอดเรียนมาเนี่ยบอกเลยว่า ฉลาดแต่มีศีลธรรมที่ติดลบ ดังนั้นเจ้าตาอย่าให้ทิศทางชีวิตเป็นอย่างนั้นนะคะ ถ้าเจ้าตาทำได้ดีเนี่ย ลักษณะของดาวจะหนุนนำเกียรติยศประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นที่พึงพอใจของผู้ใหญ่ แล้วก็ไม่เครียดด้วยในระยะเวลานี้ มันมีแต่เรื่องดี ถ้าคนโสดเนี่ยเสน่ห์แรงเลยนะคะ มีโอกาสพบเจอคู่ครองคนรัก แล้วก็คบหาสมาคมกันได้ยาวๆ ต่อไปนะคะ สำหรับคนที่มีดาวพระศุกร์ในเรือนกระดุมพระนะคะ พระศุกร์ในเรือนกระดุมพระกระทบกับพระศุกร์นี่ต้องบอกเลยว่าราบรื่นนะคะ พระศุกร์ในเรือนนี้เป็นคู่ธาตุน้ำนะคะ มีเสน่ห์ แล้วก็จะเป็นคนที่มีความคล่องตัวในการใช้ชีวิต การเงินการทองอะไรอย่างเงี้ยเด่นมาก บางคนได้โชคลาภความสำเร็จ เป็นเรื่องอะไร เป็นเรื่องบ้านเรื่องรถนะคะ เงินทองเข้านะคะ ในช่วงนี้เข้ามาจาก คือเงินทองเป็นการเกษตร บางทีนะคะ สุขทับสุขก็ต้องบอกได้ลาภ ทั้งเรื่องของการเงิน บ้าน รถ ให้ระวังตัวเองแหละ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เสน่ห์เยอะอะนะคะ เพศตรงข้ามก็ช่วย ผู้ใหญ่ก็ช่วย ให้ระวังตัวเองจะหลงไหลได้ปลื้มตัวเองจนเกินไป ยึดติดในทางโลกนะคะใครมีอะไรก็ซื้อตามซื้อตามเนี่ยเขาเรียกว่าใช้ของหรูหราระวังปัญหาในเรื่องการเงินหลังจากพระศุกร์ เขาไม่ได้ให้ประโยชน์ในเรื่องนี้แล้ว แต่ว่าทิศทางของพฤษภก็ยากค่ะในช่วงระยะเวลานี้ เพราะเดี๋ยวก็จะเดินเข้าไปเป็น ปทุมเกณฑ์ในเรือนสหัชชะละ และเป็นปทุมเกณฑ์และเป็นราชาโชคด้วยนะ ช่วงนี้ก็บอกได้แค่ว่าตัวเองหาเงินเก่ง ชอบหาเงิน ใช้เงินเก่งด้วย ใช้เงินเปลืองนะคะสำราญ เจ้าอารมณ์ดี เขาเรียกว่าอารมณ์ดี หาเงินได้หลายทาง เพราะฉะนั้นมันหาเก่งอ่ะ มันก็เลยเป็นเรื่องของหาง่ายใช้คล่อง นะคะ เจ้าตาจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของสปา ร้านอาหาร ร้านขนม ร้านเสื้อผ้า ร้านเครื่องเสียงของสวยของงาม นะคะ ขายของฟุ่มเฟือย ขายงานศิลปะ นาฬิกา เครื่องประดับอะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่งอาหารก็ได้ บางทีระยะเวลานี้ก็โหเดินไปทางไหนก็มีแต่คนอยากเลี้ยงอาหาร ลาภปากเยอะมาก ต่อไปสำหรับคนที่มีพระเสาร์นะคะ ในเรือนกระดุมพระ พระเสาร์ในเรือนกระดุมพระเป็นคู่ประสานประโยชน์ พระเสาร์เป็นเจ้าเรือนสุภะนะคะ ลักษณะแบบนี้ต้องบอกว่ามันจะก้ำกึ่งผะอืดผะอมนิดหน่อย เพราะว่าอะไร เสาร์เจอศุกร์ เสาร์เจอศุกร์คู่นี้เป็นคู่เสี้ยนศัตรู นะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่า ระยะเวลานี้อาจจะมีความเหนื่อยยากในเรื่องของการเงิน ของการหาเงินเพิ่มขึ้น แต่ว่าด้วยพื้นฐานของคุณเนี่ย การเงินของคุณเนี่ยมันเข้าเป็นอันนี้อยู่แล้ว แต่ต้องระมัดระวังว่าจะมีปัญหาทางการเงินในลักษณะที่หมดเปลืองไปกับบุคคลอื่น นะคะ หาเงินได้เก่ง แต่มีคนอื่นมาช่วยใช้เงินจนแบบว่า มันไม่เหลือใช้ เพราะฉะนั้นต้องกันไว้นะคะ แล้วต้องรู้จักพูดด้วย แอดมีลูกน้องคนหนึ่งนะ กว่าเขาจะเก็บเงินทองได้เนี่ย โอ้โห มันนานมาก แต่เวลาพ่อแม่เขาพูดทีนะ เขาต้อง สมมุติว่าเงินเดือนเขา 9,000 อย่างเงี้ย พอเขาเก็บใกล้ๆจะแสนน่ะ ปัญหาของเขาคือพ่อแม่โทรมายืมตังค์ นะคะ น่าสงสารนะแอดว่า ขอหมื่นได้หมื่น ขอ 15,000 ได้ 15,000 ในขณะที่เขาอยากจะตั้งเนื้อตั้งตัวก็พ่อแม่ก็เป็นแบบนี้ พ่อเลี้ยงด้วยนะคะ แล้วแม่ก็ เป็นแม่ประมาณว่าแบบ ก็มีสามีหลายคนอะ แต่น้องเขาค่อนข้างกตัญญู เราไปพูดให้เขาไม่กตัญญูไม่ได้หรอกค่ะ อันนี้มันเป็นเรื่องของครอบครัว นะ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาก็มีเกณฑ์แบบนี้เหมือนกัน 74 ประสานประโยชน์ 76 เป็นเส้นศัตรู 64 เป็นคู่ธาตุน้ำ แต่พอ 67 อ่ะ เครียดอีก นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภที่อยู่ในเรือนกระดุมพระมันก็เลยเป็นเรื่องเหมือนพระอืดพระอม เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวสุขเดี๋ยวเครียดเดี๋ยววิตกกังวล เดี๋ยวเก็บหอมรอมริบได้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งตะหนีทีเหนียวกับตัวเองแล้วอยู่ดีๆก็มีคน เอาไปทั้งก้อนอย่างเงี้ย โอ้โหลำบากนะคะ คนมีพระเสาร์ตรงเนี้ย ต่อไปนะคะ สำหรับคนที่มีดาวราหูในเรือนกระดุมพระ จริงๆราหูในเรือนกระดุมพระมันจะเรียกว่าดาวราหูคนทรัพย์นะ แต่สำหรับเมถุนแล้วดาวราหูในเรือนนี้ส่งผลดีกับเจ้าชะตานะ จริง อันนี้ไม่ได้หลอก อันนี้ไม่ได้น้ำยาเลย ดาวราหูในราศีมิถุนเนี่ย ก็ต้องบอกว่าจะเป็นราหูที่ เขาเรียกว่าไง เขาเรียกว่า เหมือนช่วยเหลือค่ะ เหมือนช่วยเหลือเจ้าชะตาแล้วก็จะประสบความสำเร็จ จากการที่มันอยู่ในตำแหน่งนี้แหละ ถึงแม้ดาวราหูเนี่ยจะเป็นคู่ศัตรูนะ ก็จะส่งผลดีให้กับเจ้าชะตาในเรื่องของการฝ่าฟันอุปสรรค แล้วก็เงินทองไม่ขาดมือ เกียรติยศชื่อเสียงประสบความสำเร็จ ศัตรูให้ในเรื่องของลาภผล ไปซะเฉยๆอ่ะ แปลกไหม คือถ้าเป็นราศีอื่นอาจจะบอกว่าล้วงทรัพย์ แต่เป็นเจ้าชะตาเนี่ยบอกเลยว่า ล้วงทรัพย์คุณไม่ได้อะ เพราะอะไร เพราะคุณนี่เก็บจนคนอื่นล้วงไม่ได้ สิ่งที่คุณควรระวังคืออะไรรู้ไหมคะ ระวังเพื่อนทรยศเท่านั้นเอง ถ้าเกิดคุณไม่ไว้ใจนี่ไม่มีทางล้วงได้ แต่ถ้าคุณไว้ใจเมื่อไหร่คุณจะพลาด แต่ด้วยราหูในเรือนกระดุมพระแต่อยู่ในราศีมิถุนเนี่ย มันมีเพื่อนดีเยอะไง เจ้าตาจะรู้อยู่แล้วล่ะ ขอให้คุณไม่โดนแบบอะไรเขาเรียกว่าดาวประจำตัวเป็นกาลีอย่างเงี้ยจะไม่มีพลาดในการมองผู้คนเลย รู้ว่าเขาจะมาสร้างความเดือดร้อนให้เลย ทีนี้ราหูกับพระศุกร์เนี่ยเวลาเขาอยู่ด้วยกันน่ะ มันจะเป็นเรื่องของการเหลิง ไม่ว่าจะเหลิงในการประสบความสำเร็จ หรือเหลิงในเรื่องของการเก็บเงินเก็บทองมาเยอะแล้วที่แอดบอกไง เก็บเงินเก็บทองได้ ราหูในราศีเมถุนเรือนกระดุมพระเนี่ย และโชคดีด้วย บางทีมีแผนงานที่ดี มีความชัดเจน มีผลประโยชน์ มีอะไรก็ตามอ่ะ แต่ระวังอ่ะ ราหูกับศุกร์เนี่ย เป็นเรื่องของหลงระเริงลุ่มหลงมัวเมาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งแอดบอกแล้วว่าให้ระวังการเป็นชู้ไม่รู้ตัว การเป็นมือที่สามไม่รู้ตัว การทำให้ตัวเองเกิดเรื่องของรักซ้อนซ่อนรักไม่รู้ตัวนะคะ ก็คือหาเงินเก่ง แต่มีเรื่องของการใช้เงินในแบบเกินตัว ใจใหญ่ เงินร้อน บางคนได้เงินร้อน มาไวไปไว ชอบกินชอบเที่ยวตามใจเพื่อน บางทีเพื่อนไม่ได้มาขโมยหักหลังอะไรหรอก แต่ชอบเลี้ยงเพื่อนไง ชอบเป็นที่รัก ถ้าไม่ทำไม่เลี้ยงไม่อะไรกลัวเพื่อนไม่รัก ดังนั้นระยะเวลานี้เนี่ย ส่วนดีของราหูในเรือนกระดุมพระแอดอยากให้เจ้าตาเนี่ย เรียนรู้และมีเล่ห์เหลี่ยมเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินใช้ทอง บริหารเงินให้ดีแล้วจะประสบความสำเร็จนะคะ จริงๆราหูกับพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวที่ให้โชคดีในเรื่องของการเงินนะ แต่เกิดความวุ่นวายในเรื่องรักๆใคร่ๆ ดังนั้นระวังก็แล้วกันนะคะ ต่อไปสำหรับคนที่มีดาวพระเกตนะคะ ในเรือนกระดุมพระคนที่หมกมุ่นวุ่นวายในเรื่องของการเงิน ตั้งแต่เกิดเลยกลัวค่ะ เจ้าตากลัวไม่มีเงินใช้หนี้ บางคนไม่เป็นหนี้นะ อยู่ดีกลัว หรือบางทีเคยเป็นหนี้อยู่แค่ 2-3 ชิ้น ปรากฏว่าไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบการมีกำหนดกฎเกณฑ์ที่จะไปจ่ายเงินจ่ายทองในช่วงไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนวิตกกังวล ห่วงกังวลในเรื่องของรายรับรายจ่ายมากๆนะคะ และพยายาม คิดว่าเราต้องอายุเท่านั้นเท่านี้ต้องเก็บเงินเท่าไหร่คิดมาก แต่จริงๆมันเป็นเรื่องคิดดีแหละ แต่ถ้ามันมากเกินไปมันจะย้ำคิดย้ำทำแล้วมันจะมีปัญหาในเรื่องของความคิด ดาวพระศุกร์กับดาวพระเกตุก็เหมือนแอดบอกแหละมันคิดมากในเรื่องของการเงินนะคะ มันบอกอะไรไม่ได้นอกจากเจ้าชะตาจะเป็นคนที่เขียนแผนจนกระทั่งสบายใจ เขียนแผนเขียนโครงการเขียนอะไรจนสบายใจ ระยะเวลานี้ระมัดระวังกระโดดฮุบเหยื่อเวลาที่เขาเอาเหยื่อมาล่อแบบลงทุนตรงนั้นได้เงินตรงนี้เนี่ยเชื่อคนง่าย 9 กับ 6 อยู่ด้วยกันน่ะ เชื่อคนง่ายนะคะ ซื่อนะคะ ให้ระวังโจรร้ายจะหมายปอง ศุกร์ถึง 6 อ่ะ นะคะ ให้ระวังโจรร้ายจะหมายปอง เพราะฉะนั้นมันก็จะมีคนเข้ามาหลอก นะคะ ดาวเกตกับดาวศุกร์อยู่ในเรือนกระดุมพระหาเงินในเรื่องอะไรดีแอดแฟชั่น ความทันสมัย การเข้าสังคมใหม่ๆ ไปเรียนรู้สิ่งต่างๆ การตีบวกเกี่ยวกับเรื่องของวิชาความรู้นะคะ ระยะเวลานี้ก็ต้องบอกว่า บางคนนะพระเกตเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขายวัตถุมงคลมันซะเลยอะไรเงี้ยนะคะ โชคลาภความสำเร็จมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้เงินให้ทองด้วยซ้ำผู้ยงผู้ใหญ่ดีเด่นทั้งหมดเลย แต่ว่ามันมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ ความรักซับซ้อนหรือว่าคุณกับคนรัก บางทีไปเปย์คนอื่นอย่างเงี้ย คู่ครองคนรักจับได้อะเงินทองมันหายไป นะคะ ก็ระมัดระวังความสัมพันธ์ที่ผิดพลาดนอกนั้นดีหมดเลยจริงๆนะเกตกับพระพุทธก็ส่งผลในเรื่องของการพูดจาเจรจาแล้วได้เงินทองเพิ่มขึ้นแต่เกตกับศุกร์นี่แหละ วุ่นวายในเรื่องของความรักความสัมพันธ์การใช้จ่ายนะคะ ทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยก็เป็นเรื่องของพระศุกร์ขยับเข้าสู่ภพเรือนกระดุมพระและก็เกี่ยวข้องกับดาวต่างๆในพื้นดวงเกิดให้เจ้าดาได้วิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตาตัวเองขอบพระคุณนะคะสำหรับการฟังถึงนาทีนี้ขอบพระคุณสำหรับการสนับสนุนด้วยการสมัครสมาชิกช่องส่ง Super Thanks แล้วก็แชร์คลิปให้แอดมินขอบพระคุณมากๆค่ะ